สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Toyota Legender นะครับ อันนี้ใช้จอเดิมจากโรงงานนะครับ ติดตั้งเพิ่มติดตั้งจอเพดานขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ครับ พับเก็บได้นะครับจอเพดาน นะครับ นี่จอเดิมโรงงานนะครับ Legender คันนี้ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวน์นะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ